เอ้ยอยากเล่นบ้านลมว่ะ
อ่ามีอะไร
กูเห็นใน TikTok อะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ว่างไหม
เฮ้ย ว่างอยู่แหละ
ว่าง <laughs> ว่างอย่างไรหมายความว่าไงวะ
เออว่างว่างว่าง
โถกูไม่มีเพื่อนเล่นกูไปเล่นคนเดียวมันก็ไม่หนุกไง
กี่โมงกี่ยามแล้วไม่รู้นะบ่ายสามครึ่งยังไม่มานะฮะผม เห็นคิวนั่นไหมฮะ ตอนนี้สี่โมงเย็น
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเก็บประจาน
กูประจานเนี่ย
เก็บประจาน
กูบอกเลย มาก็ช้า บรรยากาศภายในนะครับผม บรรยากาศภายในนะครับ
บรรยากาศภายในนะคนถ่ายจะล้มแล้วบรรยากาศภายในคนถ่ายล้มแล้ว
ไอ้สัตว์เนี่ย
โอ้ยเอารูปสับคืนไปก่อนนี้อะไปดิ
เอาไปดิ
ไปดิ
ไปดิ
ไอ้คอนดิไม่ต้องถีบกูไม่ต้องถีบกู
สังขารกูแก่เกินเดินเล่นนานๆแล้วแป๊บเดียวเหนื่อยแล้วเอ้ยเฮ้ยโซนนี้คนเล่นเยอะโอ้ยตรงนี้โซนเด็กมา เรากินกับเด็กฮะ ไอ้เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่หนีว่ะมาดิเฮ้ยเลยไอ้เอาเอา
ลงดีๆไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยนั่งดีว่ะ
ลงดีๆไม่ได้เหรอ
perfectly
เออ
ไอสัตว์อย่า
จริง
กูฟ้องสาวเนี่ยกูบอกเลย I am oh the territory เดี๋ยวมือเดียวไม่สนุกว่ะ I am เป็ดจะมายึด territory ตรงนี้ ว้าวเออค่ะไปแล้ว มนุษย์เป็ดกู ไม่กลับเป็นไก่แป๊บนึง
ก่อน
ถุงเท้ากูไปแล้ว
ก่อน
เออ จบกัน สิ่งที่ผมหมักหมมมาตลอดสี่ปี
หมักหม
ถุงเท้าไม่เคยซื้อใหม่เลย
หมักหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอู้หูเดี๋ยวจอ disaster อันนี้ human dis อันนี้ human ยึดยึดยึด territory เอาอีก
อ่าอ่า
โอ้ไม่ได้วะเอ้ยเอ้ย
ตังโก
เอาเอามาเตรียมแจกงานบุญเหรอ
ไม่เคยมี
ไอ้รองเท้าก็เป็นเป็ดจะสมบูรณ์แล้วอิ๊วโอ้โห สงคราม
โซนเด็กนี่
เห็นสงครามได้ไหมฮะ
ไม่รู้
เออวะ
ไปเลย
อันนี้โซน warfare จริง มีแต่
วอฟูวอฟู
เออ จริง โอ้โอ้ยใครยิงมา ใครยิงมา
ใจเย็นก่อน
เฮ้ยไปนั่งดิไปนั่งดินั่งดิ นั่งดิ ไปนั่งดิ เชี่ย เชี่ย
ไปนั่งอีกเลย
อันดับหนึ่งแคทรอยัล
กูไม่ทันแล้วถ่ายตัวเองด้วย
ว้าวอันนี้เข้าได้ปะว้าวเฮ้ยระบายความแค้นอื้ออื้ออื้อเฮ้ยไอ้คือพี่
ระบายความไทยวิชาอังกฤษ
เฮ้ย ออกข้อสอบยากจังวะ ฮะ ให้กูมาทำอะไรฮะ
ไม่น่าไม่น่าเสี่ยง
ใครอะไรมาวะ ใครทักอะไรมา น้องฟุกช้ำขวบ What the fuck
น้องฟุกสามขวบ
เฮ้ย เราเจอ treasure
กูไม่น่าเอาเหรียญมาเลย
เราเจอ treasure ยี่สิบแอสไต
แต่เราไม่น่ากินถ้าเรากินข้าวนะหนักกว่านี้อีกเดี๋ยวเราไปพี่โซ่รับ
โอ
ดูบอลดูบอลดูบอลเหม็นว่ะ
้
อี
โอ้ต่อเฮล
อี กูรับไม่ได้ กูตายดีกว่า เออเออเจดื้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 อ
นี่อ่ะบาร์เกอร์คิงแม่งจัดอีกแล้วว่ะ
อะไรอ่ะ
สามเก้าบาท
ฮะ
สามเก้าบาท
What เฉพาะวันที่ยี่สิบวันนี้วันเดียว กูไม่มีแผนจะมากินไอ้นี่โอ้ตายห่า
เชียจากร้อยยี่สิบเก้าถึงสามเก้า
เอาปะ
ฮะ
เอาปะ
ไม่อะไม่จัดไม่จัด
จบแล้ว